สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดครับ ตามคำเรียกร้องครับพี่น้องนะครับ คิวงานเดือนเมษายนสดๆ ร้อนๆ ออกมาแล้วครับพี่น้องนะครับ ขอบตาดำอีกคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 เมษายนเนี่ย คิวงานแน่นเปี้ยครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วก็เริ่มเลยครับพี่น้องนะครับ วันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ จั่งทุกท่านได้ทราบแล้วก็คือว่าอยู่ฟินคลับครับพี่น้อง บาร์โฮสนะครับ แล้วก็วันที่ 2 ครับ มื้อวานนี้ก็ยูรินะครับ ไลฟ์สดดานนิกมหาสารคามครับพี่น้อง แล้วก็วันที่ 3 ครับ มื้ออื่นนี่ก็ถ่ายทำโฆษณารีวิวครับ วันที่ 4 ก็ถ่ายทำโฆษณารีวิวครับพี่น้องนะครับ แล้วก็วันที่ 5 นะครับ เมษายนนะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวนะครับ ร้านชายค้าลาดพร้าว 83 กรุงเทพฯครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปได้ครับพี่น้อง แล้วก็วันที่ 6 นะครับ ไปที่ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง ก้องวายุนะครับ กับน้องสแตมถ่าย MV เพลงครับ แล้วก็วันที่ 7 นะครับ ซ้อมกลุ่มปิดครับพี่น้อง ป๊าด กลุ่มปิดกลับมาอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ แล้วก็วันที่ 8 นะครับ กลุ่มปิดไลฟ์สตรีมมิ่ง EP 44 ครับพี่น้อง ป๊าดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็วันที่ 9 นะครับ คอนเสิร์ตโตเกียว คอนเสิร์ตเดี่ยวลีโอครับพี่น้อง ประทานโทษนะครับ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ แล้วก็วันที่ 10 กับวันที่ 11 เนี่ย ถ่าย MV เพลงครับพี่น้องนะครับ แล้วก็วันที่ 12 นะ คอนเสิร์ตโตเกียว อำเภอภูเวียง ขอนแก่นนะครับพี่น้องนะครับ วันที่ 13 นะครับ วันสงกรานต์ครับพี่น้องนะครับ คอนเสิร์ตโตเกียววงใหญ่ 5 ชั่วโมงเต็มครับ ไปที่อำเภอปรางค์กู่ ศรีสะเกษครับพี่น้อง วันที่ 14 โตเกียวมิวสิกแห่รอบเมืองขอนแก่นนะครับ สงกรานต์ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็วันที่ 15 15 นี่มีสองงานครับ งานที่ 1 คอนเสิร์ตโตเกียวนะครับ อำเภอเมืองอุดรธานีครับพี่น้อง งานที่ 2 นะครับ งานมหาสงกรานต์ถนนข้าวเหนียวขอนแก่นครับพี่น้อง วันที่ 15 นี่มีสองงานครับ แล้วก็วันที่ 16 ครับ เป็นรถแห่ครับ รถแห่โตเกียวมิวสิก อำเภอโคกโพธิ์ชัย ขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ วันที่ 17 ครับ แชมปิ้ง ณ ประเทศลาวครับ 18 ก็แชมปิ้ง ณ ประเทศลาวครับพี่น้องนะครับ ส่วน 19 นี่ วันที่ 19 คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกเต็มวงนะครับ อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับ แล้วก็วันที่ 20 นะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก เสรีไฟฟ้า เสรีการไฟฟ้านะครับ อุดรธานีครับพี่น้อง แล้วก็วันที่ 21 กลุ่มปิดกลับมาอีกแล้วครับพี่น้อง ซ้อมกลุ่มปิดวันที่ 22 ก็กลุ่มปิด ไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ล้านแตกอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งแล้วน่าจะล้านแตกครับ แล้วก็วันที่ 23 นี่ถ่าย MV ของน้องเจนนี่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็วันที่ 24 นะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิค อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นครับ วันที่ 25 เนี่ย ก็คือว่าเป็นคอนเสิร์ตน้องอาร์ต น้องแม็กแดนเซอร์นะครับพี่น้อง อยู่สกลนครครับ วันที่ 26 เนี่ย เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวน้องยูริอยู่ขอนแก่นครับ แล้วก็วันที่ 27 เนี่ย กลุ่มปิดกลับมาอีกแล้วครับพี่น้อง เท่าที่เบิ่งเดือนนี้เนี่ย กลุ่มปิดเนี่ยมีสามกลุ่มปิดครับพี่น้องนะครับ วันที่ 28 เนี่ยเป็นกลุ่มปิดไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็วันที่ 29 ครับพี่น้อง คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิค อำเภอเมืองชัยภูมินะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปได้ครับ แล้วก็วันที่ 30 วันสุดท้ายเนี่ย ขึ้นไปภาคเหนือครับพี่น้องนะครับ คอนเสิร์ตโตเกียวนะครับ อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานีครับพี่น้อง ป๊าดครับพี่น้อง เอา นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ คิวงานเบิ่งแล้วก็เต็มเอียดคือเก่าครับพี่น้องนะครับ แทบสิบ่มีมื้อพักผ่อนครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง หลายคนหลายท่านก็รอคอยครับพี่น้องนะครับ ว่าตารางคิวงานเมื่อไหร่จะมานะครับ มื้อนี้ก็หนุ่มอ๋องเลยเอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ